แผลใหม่ล่าสุดเปิดฝาเครื่องดื่มชูกำลังมีเทคนิคการเล่นใหม่ๆจะเป็นยังไงคุณเคยเห็นหรือยังมาดูคลิปนี้ครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอและวิธีการเล่นใหม่ๆจากช่างบอย สามารถกดติดตามที่ผมวงกลมไว้แล้วกดกระดิ่ง กดคำว่าทั้งหมด กดเลย สวัสดีทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างบอยพระรามสองสำหรับวันนี้ต้องบอกไว้เลยนะฮะใครไม่ดูพลาดมากๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็จะมารีวิวนะครับเปิดฝาเครื่องดื่มชูกำลังนะครับผมได้เสียกันเป็นหลายๆบาทนะครับในหลายๆสถานที่นะครับนิยมเล่นกันมากตามตู้มวยนะครับสนามตะกร้อนู่นนี่นั่นนะครับผมวินมอไซค์นะครับก็นิยมนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ช่างบอยมารีวิวไปดูพร้อมๆกันครับ
อ่ะมาดูนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ การเปิดฝาในเครื่องดื่มชูกำลังบางคนไม่รู้นะครับ ผมจะบอกวิธีการเล่นก่อนครับ บางคนนะครับ บางคนเขาจะเล่นกันแบบนี้นะครับ บางกลุ่มเขาจะเล่นกันยกขึ้นมาหนึ่งฝาปุ๊บอ่าแทงสูงต่ำสูงต่ำคือต่ำคือหนึ่งถึงห้าสิบนะครับอ่าคือต่ำแล้วก็ห้าสิบขึ้นไปถึงศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าเนี่ยอ่าเขาเล่นเป็นสูงนะครับ อันนี้วิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่หนึ่งการเล่นอ่าแล้ววิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองการเล่นนะครับอ่ายกขึ้นมาสองขวดแบบนี้อ่ายกขึ้นมาสองขวดมา มีขวด B ขวด A นะครับ มียกขึ้นมาสองขวดแบบนี้ให้ฝั่งไหนเล่นเลือกเล่นเอาว่าจะคุณจะแทงฝั่งไหนอ่าวิธีที่สองนะครับ และอีกวิธีหนึ่งคือคุณจับขวดขึ้นไปสองขวดปึ้งแบบนี้อ่าเปิดฝาออกมาใครได้ตัวเลขเยอะคนนั้นกินเลยนะครับ
นะครับผม
อ่าแบบนี้นะครับ
สรุปง่ายๆนะครับผมคือผมสามารถนะครับทำให้ทุกท่านรู้เบอร์ใต้ฝาที่คุณจะกินฝั่งตรงข้ามให้ได้นะครับผม
อ่าทีเนี้ยนะครับ วิธีการเล่นของเราคือเดี๋ยวเราจะยกขึ้นมาสองขวดแบบนี้นะครับ ยกขึ้นมาสองขวดแบบนี้อ่าให้เลือกกันว่าใครจะเล่นฝั่งไหนนะครับ
อ่า
ว่าจะเล่นฝั่งไหนอ่าถ้าเป็นผมนะครับ เปิดนี้ผมก็จะเล่นฝั่งเบอร์นี้
อย่างนั้นผมเอา
อ่า
B แล้วกันนะครับ
อ่าอ่าน้องคนนี้เอา
อ่า
B นะครับ ส่วนตัวผมนะครับ เล่นฝั่งกะไอฝั่ง A นะครับ ตัว A ทำไมถึงเลือกต้องเลือกเล่นตัว A เพราะเรารู้แล้วนะครับ เพราะเรามองฝาออกแล้วว่าฝั่งเบอร์นี้ประมาณยี่สิบกว่านะครับ
ครับผม
อันนี้ยี่สิบกว่าโดยประมาณนะครับ
และอันนี้ต้องบอกไว้เลยนะครับผมเป็นฝาใหม่นะครับเหมือนมาจากโรงงานยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะ
อ่า อ่าเนี่ยดูอันนี้เราแกะฉลากออกนะครับ ฝาเครื่องดื่มชูกำลังทุกชนิดนะครับ เราสามารถทำให้ได้นะครับอ่าดูนะครับ
อ่าเห็นไหมอ่ารอบๆขอดูรอบๆอ่า
อ่าดูรอบๆนะครับ
ครับ
อ่าดูรอบๆเนียนกิฟนะครับเห็นไหมครับ
เนียนกิฟนะครับไม่มีรอยบุบไม่มีรอยอะไรนะครับ
อ่า เนียนกิฟเลยเปิดนี่ดังแก๊กแน่นอน
ไม่มีรอยบุบนะฮะ
ส่วนตัวนี้นะครับ อันนี้ผมเล่นฝั่งนี้เพราะฝั่งนี้จะตัวเลขเยอะกว่า อันนี้เก้าสิบกว่า เก้าสิบหกนะครับ ตัวเลข อ่ามาเดี๋ยวเปิดดูให้ดูนะครับ ว่ามันเก้าสิบหกจริงไหมนะครับ
อ่า
อ่านี่นะครับ เปิดฟังเสียงนะครับว่าแก๊กไหมนะครับ
อ่า เงียบๆนะฮะ
อ่าฟังเสียงนะครับ
โอ้โห
อ่าได้ยินไหมครับ
อ่าเหมือนซื้อมาในเซเว่นยังไงอย่างนั้น
อ่าเหมือนซื้อมาใหม่เลยนะครับ อ่า อ่าอันนี้ผมเล่นว่าตัวเลขสูงนะครับ เก้าสิบหก นะครับ เห็นไหมครับ
ช้าๆนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเก้าสิบหกจริงไหมนะครับเบอร์เก้าสิบหกนะครับเปิดฝาใหม่นะฮะ
อ่านี่เก้าสิบหก
นะครับอ่า
นะครับ อ่า ส่วนผมแทงตัวนี้นะ เป็น เก้าสิบหก แล้วนะ ตัวนี้ อ่า ฝ่าย ฝ่ายตรงข้ามผม ตัวนี้น่าจะเป็นเลข ยี่สิบสอง นะครับยี่สิบสอง
นะครับ
นะครับ เรามีเทคนิคการดูให้นะครับ อ่า
อ่า
อ่าเรามีเทคนิคการดูให้คือแบบนี้นะครับ
นะครับ อ่า
อ่าเปิดดังแก๊กนะครับเห็นไหม
อ่า โอ้โห
อ่านี่นะครับแก๊ก
เหมือนเหมือนในเซเว่นยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะ
อ่า อ่า
ยี่สิบสอง
อันนี้เป็นยี่สิบสองนะครับ
อ่ายี่สิบสองนะครับอ่า
ยี่สิบสองนะครับ เห็นไหมครับ
นะครับก็จะประมาณนี้
อ่าการเล่นก็จะประมาณนี้ครับเราสามารถรู้ตัวเลขใต้ฝาได้ว่ามันคือเบอร์อะไรนะครับเราสามารถรู้ว่าตัวเลขใต้ฝาว่ามันคือเบอร์อะไรแค่นี้เล่นได้เสียแล้วครับ
นะครับต้องบอกไว้เลยนะฮะ สำหรับใครนะครับมีที่เล่นนะครับก็คือนะครับ ใครจะสั่งเนี่ยต้องสั่งล่วงหน้าหนึ่งวันเพราะลูกค้าช่างบอยเนี่ยสั่งมาเยอะมากๆบางทีสั่งมาเป็นแพ็คแพ็คสองแพ็คสามแพ็คนะครับก็ทำไม่ทันต้องสั่งล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง วันก่อนนะครับก็ใครจะสั่งมีที่เล่นแบบนี้ได้เสียนะครับผมนะฮะเปิดลุ้น เบอร์ใหญ่กินไปนะครับบางทีไปเล่นนะครับตามสถานที่ต่างๆผมเคยเห็นเยอะสุดนะครับ ขวดขวดละ ห้าพัน น่ะนะครับขวดละ ห้าพัน น่ะนะครับผมได้เสียกันนะครับผม นะฮะอันนี้เป็นแผลใหม่นะครับใครมีที่เล่นเปิดฝาลุ้นเบอร์นะครับผมเหมือนซีลจากโรงงานยังไงอย่างนั้นมีซีลอย่างนี้ให้ด้วยนะฮะนะครับแพ็คเป็นอย่างนี้แล้วก็ซีลมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมตำหนินะครับ ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับผมเนียนกิฟนะครับเดี๋ยว หลังไมค์เดี๋ยวบอกวิธีการเล่นวิธีการดูนะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีนะครับทุกๆท่านนะครับ